สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมากิน ขนมจีนนะคะ แต่แกงเนื้อทำเท่าที่มีนะคะ อันนี้เนื้อนะคะ ซื้อมาครึ่งโลนะคะ วันก่อนโน้นที่พี่ตู่ทำ มัสมั่นเนื้อนะคะ ก็หมดไปแล้ว อันนี้ก็ใส่ฟิตไว้นะคะ นี่ค่ะ เหลือประมาณ2 ขีดครึ่ง เราทำไป ขีดครึ่งนะ ก็น่าจะเหลือประมาณขีด ประมาณขีดครึ่งเหมือนกันนะ ประมาณขีดหนึ่งนะคะ เนื้อประมาณขีดหนึ่งนะคะ แล้วก็ พริกแกงเขียวหวานครึ่งขีดนะคะ แล้วก็ กะทิ1 กิโลนะคะ แล้วก็จะมีมะเขือเปราะนะคะ โหระพานะคะทำวันนี้เราจะทานขนมจีนกันไม่เน้นเนื้อ ไม่เน้นพวกเนื้อนะคะ เน้นน้ำกับขนมจีนกับผักนะคะ เพราะเรากินเนื้อมาหลายครั้งแล้วนะ เดี๋ยววันนี้ไปดูกันนะคะ นี่เลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาหั่นเนื้อกันนะคะ เราจะหั่นเนื้อให้บางๆที่สุดนะคะ เพื่อจะ เคี่ยวไม่นานนะคะ นี่เลยค่ะ กิน แกงเขียวหวาน กับขนมจีนนะคะ นี่เลยค่ะ โอ้พี่ตู่กะผิดอีกแล้ว นี่เลยค่ะ หั่นบางๆอย่างนี้เลยค่ะ แค่ครึ่งกิโลเองนะคะ นี่ค่ะ เราหั่น เพื่อจะได้ไม่ เคี่ยวนานนะคะ น่าจะทำ น่าจะได้2 ถ้วยเองนะคะเนี่ย เพราะว่าใช้เนื้อที่ มีอยู่แล้วในช่องฟรีซนะคะ พี่ตู่ก็เอาออกมาตั้งแต่เมื่อวานเนี่ยเอาออกมาแล้วมาวาง ข้างนอกในตู้เย็นแต่ไม่ใช่ช่องฟรีซนะคะ เพื่อจะได้ให้เขา ละลายนะคะ นี่ได้ตั้งเยอะนะคะเนี่ย ก็อีกชิ้นหนึ่ง กินกับ ขนมจีนอุ่นร้อนๆนะคะ พี่ตู่ชอบกินของร้อนๆนะคะ จะได้อร่อย นี่ค่ะ ได้เยอะอยู่เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเขาก็หดค่ะ แต่หดในที่นี้ก็คือหดแบบบางๆนะคะ เขาจะได้เปื่อยง่ายๆ นี่เนื้อสันนะคะ เนื้อสันนอกนะ นี่ค่ะ นี่เห็นไหมคะได้เยอะเลยเดี๋ยวเราก็เอาไปเคี่ยวนะคะเดี๋ยวเราก็เอาไปเคี่ยวในกระทะนะคะ ค่ะจากนั้นนะคะพี่ตู่ก็จะเอาเนื้อใส่ในกระทะไปเคี่ยวก็ประมาณ วันเคี่ยวก็ประมาณ1 ชั่วโมงเดี๋ยวเรามาเจอกันนะคะนี่เลยค่ะพี่ตู่ก็จะเคี่ยวจน เขาเปื่อยนะคะเขาเปื่อยเสร็จแล้วเราถึงเอามาผัดกับ พริกแกงเขียวหวานนะคะ นี่เลย นี่ โอเคค่ะเดี๋ยวอีก1 ชั่วโมงเรามาดูกันนะคะ เราเคี่ยวเนื้อให้เปื่อยนะคะ ค่ะระหว่างรอเนื้อเปื่อยนะคะเราก็มาหั่นมะเขือนะคะ มะเขือเปราะนะคะวันนี้ เราเอามะเขือเปราะมา ครึ่งกิโลเหมือนกันนิดๆนะคะนี่ค่ะแช่ล้างสะอาดแล้วก็มา หั่นแช่น้ำเกลือไว้เพื่อจะไม่ให้เขาดำนะคะ
หั่นนะคะก็จะหอม พริกแกงเขียวหวานก็พี่ตู่จะซื้อไว้ทีละครึ่งกิโลครึ่งกิโลนะคะใส่ช่องฟรีซไว้เลียนแบบต่างประเทศนะคะ เราไม่ต้องเสียเวลาไปซื้อหาบ่อยเลือกแบบที่ อร่อยอร่อยมีชื่อเสียงหน่อยนะคะก็จะได้ พริกแกงที่อร่อยนะคะ เวลาใส่มะเขือต้องให้น้ำเดือดๆนะคะ ผิวมะเขือจะได้ขาวๆสวยๆนี่ค่ะได้เยอะเหมือนกันนะคะ เนื้อก็ประมาณ2 ขีด นะคะ กะทิครึ่งกิโล โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปดูตอนปรุงนะคะ
โอเคค่ะพี่ตุ๊กก็จะเคี่ยวให้มันแห้งขนาดนี้นะคะ นี่ค่ะ จากนั้นก็จะเอาพริกแกงลงนะคะ พริกแกงของเรานะคะ นี่ค่ะพี่ตุ๊กก็จะเอา เสียงทุ่งนานี่ค่ะพริกแกง น่าจะไม่ถึงขีดหรอกนะคะ นี่ค่ะ เอาพริกแกงลงนะคะเอาลงไปผัดกับเนื้อให้หอมเลยนะคะ เสียงชาวนาทำนาอีกแล้วค่ะ วันนี้มีรถไถนาประมาณ4 คันนะคะ เขาก็วางหน้ากระดานกันเลยแต่เช้าเลยนะคะตั้งแต่ 6 โมงเช้านะ นี่ค่ะ พี่ตุ๊กก็จะผัดจนได้กลิ่นหอมเลยนะคะ กลิ่นหอมแล้วเราก็จะเอา มะเขือลงเอา มะเขือลงปรุงเอาเลยค่ะแป๊บเดียวเองเราก็ได้กินแล้วค่ะ นี่ค่ะ หอมเลยค่ะ นี่ค่ะพริกแกงเราก็สุกแล้วนะคะเราจะเห็นได้ว่าเขาแห้งแล้วเป็นเดือดปุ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 ดนะคะเราก็เอาหางกะทิลงนะคะ เพื่อจะ ให้เขาเดือดแล้วก็เราก็จะได้ปรุงนะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้ลักษณะอย่างนี้นะคะ รอให้น้ำเดือดนะคะ รอให้น้ำกะทิเดือดนะคะไม่ใช่น้ำเดือด หางกะทิเดือดนะคะแล้วเราก็จะถึงจะใส่ เราถึงจะใส่ น้ำปลานะคะ น้ำตาลนะคะแล้วก็ หัวกะทินะคะ แล้วก็มะเขือนะคะไปค่ะหลังจาก น้ำแกงเดือดแล้วนะเราก็มาปรุงกันนะคะพี่ตุ๊กก็จะใส่ ผงปรุงรสไปครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ผงปรุงรสไปครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วพี่ตุ๊กก็จะใส่ น้ำตาลโตนดไป ครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็จะใส่ น้ำปลาดี2 ช้อนโต๊ะนะคะอย่าลืมว่าเราต้องเติมนะหัวกะทิไปอีกครึ่งกิโลนะคะ2 ช้อนโต๊ะก่อนนะคะ จากนั้นเราก็ คน คนให้เข้ากันนะคะ หอมเลยค่ะคราวนี้เห็นไหมคะ จากนั้นพี่ตู่ก็จะใส่มะเขือ ไปช่วงที่ น้ำเดือดๆนะคะเพราะมะเขือเราจะได้ไม่ เดี๋ยวขอชิมก่อนหอมจังเลยอ่ะ อร่อยพอดีมากเลยเดี๋ยวเราใส่หัวกะทิลงไปเราก็จะมาชิมอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่าหัวกะทิเราครึ่งกิโลนะคะนี่ค่ะ นี่เลยค่ะเพราะจะได้กรุบกรอบกรุบกรอบนะคะ ไม่ดำนะคะ คือวันนี้จะกินมะเขือกับน้ำแกงว่างั้นเถอะกับน้ำขนมจีนนะคะ เราไม่เน้นเนื้อนะคะ เพราะว่าเรากินเนื้อมาเยอะแล้ว นี่ค่ะ มะเขือเราก็ครึ่งกิโลเหมือนกันนะคะ นี่เลยเห็นไหมคะ เยอะเลยอ่ะ แกงมะเขือหรือเปล่าวะ <laughs> ใช่ค่ะ แกงมะเขือนะคะ จากนั้นเราก็มาชิมดูนะว่าเราจะเพิ่มอะไรอีกครั้งหนึ่งนะคะ ให้เดือดแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วเราก็ถึงจะเติมน้ำหัวกะทิลงไป เพื่อจะได้น้ำเยอะๆ ก็ยังโอเคอยู่นะ นัวๆอยู่นะคะ ตอนที่ยังไม่ใส่หัวกะทินะคะ พอเราใส่หัวกะทิไปแล้ว เราก็ดับไฟเลยค่ะ เพราะว่ามะเขือเราก็จะสุกพอดีนะ หลังจากเราเมื่อกี้ลืมกดน่ะ นี่ใส่หัวกะทิลงไปนะคะ นี่เลยค่ะ โอ้เสียงดังมากเลยนี่ค่ะ เห็นไหมคะ น่าอร่อยมากเลยนะคะ เดี๋ยวขอชิมนิดนึง โอ้แข่งกันกับรถไถเลยอ่ะ นี่ค่ะ รอให้น้ำแกงเดือดนะคะ เราก็จะพอดีเลยนะคะ เพราะว่าเราปรุงไว้หมดแล้วนะคะ ช่วงที่เราเคี่ยวมะเขือนะคะ เสร็จแล้วค่ะ รอให้น้ำเดือด เราก็จะใส่ใบโหระพานะคะ รอให้น้ำเดือดเดือดนะคะ เราถึงจะต้องใส่โหระพานะคะ ถ้าโหระพาไม่เดือดนะคะใบโหระพาจะดำนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวพี่ตู่รอน้ำเดือดแป๊บหนึ่งแล้วใส่โหระพาแล้วก็เป็นอันจบ โอเคค่ะขนมจีนเราก็อุ่นมาใหม่ๆนะคะ ขนมจีนก็ร้อนๆนะคะ แล้วก็ราดด้วยแกงมะเขือเรานะคะ ขาวจั๊วะเลยนะคะ นี่เลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ วันนี้เราก็มาทานขนมจีน แกงเขียวหวานเนื้อกันนะคะ รสชาติเขาก็ไม่หวานมากนะคะ นัวนัวนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ขนมจีน เห็นไหมคะ กล้องมันก็ไม่เป็นใจเลยนะ โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ นี่ค่ะ ค่ะ นี่เลย